ตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนสุดนะฮะนี่ก็มวยผมขึ้นมาแล้ว ก็ อันนี้จะอยู่ด้านบนสุดนี่คือมวยผมนะฮะด้านบนสุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาร่วมติดมวยผมกันนะครับผม นะนี่จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ สูงมากนะครับผมสูงจริงๆวันนี้ก็ตรงกับวันที่17
คนเยอะไงองค์ที่แล้วคนเยอะ
อีกอันหนึ่งครับของพี่ ครับ นี่ก็บรรยากาศด้านบนนะ ลมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ฝนก็หยุดตกคิดว่าน่าจะทันเที่ยง อันนี้ก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ ไปด้านนี้